เหตุผลจะเห็นด้วยหรือคัดค้านว่ากันทีหลัง และ F4 ที่โฉบลงมาล่ะครับ มาทำไม เครื่องมันจะตกสินอสตา เครื่องที่บินนำมาเป็นเครื่องหัวหน้าฝูง โดนจรวดแซม7เข้าที่หาง ยังดีโดนเฉียดๆไม่ได้รับความเสียหายมากนัก
อ๋อ ก็เลี้ยง
มาหายายหมีแล้วเขาก็จะอย่างนี้นะคะเขาก็จะเดินเร็วนะถ้าเข้ามาในบ้าน
อ่ะ
งง มันก็ต้องถลายของเขาไป มันจะปู แหมมองกล้องอยู่ ไปยอเข้าบ้านนะ ยออันนี้น่ะอันนี้น่ะนี่แหละ ชอบแย่ เนี่ย
เอาขาทั้งสองข้างเราบอก
ใช่ค่ะ
แล้วเวลามันเดินล่ะ
มันน้องเขาเดินตอนแรกน้องเขาเดินเขาจะฝึกเดินเขาจะกระดึบเขาจะกระเดินขยงขยง
ชื่ออะไรนะเจ้า
หมูยอค่ะ อันนี้เอามาจาก
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อุ้ยกี่ปีแล้วแม่ นานมาก แก่แล้วค่ะ จนฟันมันมากแต่ช่วงเช้าอ่ะเขาจะชอบเดินไปตรงนั้นอยู่แล้วส่วนมากเขาจะเดินไปกระดึบกระดึบ แล้วก็มีมุมตรงศาลา
เมื่อไหร่ละที่โดนรถไฟเหยียบประมาณกี่ปีแล้ว
อุ้ย 7-8 ปีได้นะคะช่วงเขาติดสัตว์ใหม่ๆเหมือนติดสัตว์ใหม่ๆแล้วเขาก็จะชอบไปของเขา
อ๋อ ไม่อาการครั้งแรกตอนที่โดนรถไฟเหยียบเราไปทำยังไงเราไปให้หมอตัดหรือไง
เจ้าหน้าที่ค่ะ เจ้าหน้าที่ส่งไปที่โรงพยาบาลสัตว์ แล้ววันนั้นกลับมาแม่กลับมาจากออกกำลังกายไปตลาดกลับมาเอ๊ะมันไม่เข้าบ้าน หายไปวันหนึ่งช่วงติดสัตว์ ก็คิดว่าเดี๋ยวมันคงจะกลับมาปรากฏว่าตอนเช้าก็ไม่เห็น จนเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามีหมาแถวนี้ ลักษณะแบบนี้ไหม ก็เลยว่าโอเคพอดีมีรถไฟเหยียบ ส่งที่โรงพยาบาลใหญ่แล้วนะโรงพยาบาลสัตว์
ใครเป็นคนเจ้าหน้าที่รถไฟใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ค่ารักษาล่ะ
ค่ารักษาคุณหมอ รักษาให้ฟรี
หมอรักษาให้ฟรี
ใช่หมอก็เลยบอกว่าหมอก็เลยบอกว่า มีต้องผ่าตัดแล้วหนูก็บอกว่าเราก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะนะช่วงนั้น
อืมอืม
หมอก็เลยว่าเดี๋ยวหนูจะเอาไปดูแลเองแต่บอกว่าถ้าช่วงนั้นก่อนที่จะประกาศตามหาเจ้าของอะค่ะ
อืม
หมอบอกว่าถ้าไม่มีคนดูแลจริงๆอะ ทางหมอน่ะจะเอาไปที่ศูนย์พักเลี้ยง
อืม
ก็เลยว่าช่วงนั้นอยู่ระหว่างตามหาด้วย
อืม
ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่มานี่แหละค่ะ ได้ไปเอาหมอก็เลย
อืม แต่นี่เราก็เลยจะเลี้ยงต่อไป
ก็เลี้ยงต่อไปไปเห็นครั้งแรก จะ
รู้สึกยังไงที่แรก
วิวพี่ ตอนแรกเขาจะตื่น หมอบอกว่าน้องเขาจะมีภาวะตื่น เพราะว่าเหมือน สมองกระทบกระเทือนนิดนึง
อืม
พอเราไปถึงปุ๊บแต่ว่าปรากฏว่าเขาจำเราได้เขากระดิกหางเขาแบบหน้าสลดเขาแบบเขาจำเราได้ก็เลยแบบสะอึกแบบหมอ เขายังจำเราได้อะไรเงี้ยหมอตอนแรกหมอว่าอาจจะ
อืม อืม
สติหรืออะไรเงี้ยอาจจะกลับมาช้านะเพราะว่าสมองน้องได้กระทบกระเทือนอย่างแรงแต่ปรากฏว่าก็ปกติกลับมาก็เลย
อืม
ก็โชคดี
มีคนมาทักว่าจะไม่ใส่วีลแชร์อะไรต่าง
ก่อนหน้านี้มีค่ะแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำที่จะทำปรากฏว่าพอจะทำเสร็จปุ๊บก่อน ที่หาร้านหาช่างมาทำแต่ทีนี้เรามองว่ามันเป็นวีลแชร์ที่ต้องใส่ข้างหน้าแล้วเวลาน้องวิ่งมันจะเบรกยังไงอ่ะ
ๆอืมอืม
หนูก็เลยคิดเราไปปรึกษาหมอบอกว่าคุณหมอถ้าจะใส่วีลแชร์แล้วเนี่ยมันจะสะดวกของน้องไหมหมอบอกว่าไม่สะดวกเพราะว่าจังหวะเวลาวิ่งแล้ววีลแชร์มันต้องอยู่หน้าอกมันต้องเจ็บ
ข้างหน้า อ่า
หมอก็เลยบอกว่าไม่ต้องใส่เขาก็ได้เขาสามารถปรับสภาพตามความเป็นอยู่ของเขาได้
มันไม่เหมือนข้างหลังนะ
ใช่ค่ะหมอก็เลยแนะนำหนูก็เลยไม่ใส่แล้วก็พอถึงเวลาหมอเลยว่าแล้วเขาจะมีพื้นที่เขาเดินอะไรไหมก็มีแต่ก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนไกลแต่เมื่อเช้าจังหวะ พาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลแล้วจังหวะปกติถ้าเห็นอย่างนั้นอ่ะหนูกับแม่ต้องมีไปอุ้มเอาแต่เมื่อเช้าโมจะพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลก็เลยไม่เห็นแต่คนมากเขาจะกระดึบอยู่แถวนี้แหละค่ะแล้วเขาก็ตีโค้งกลับมาอยู่แถวนี้แต่เมื่อเช้าน่าจะเลยออกไป
อืม อืม